อาการไอเจ็บคอ ระคายเคืองคอ ถ้าเกิดคุณมีอาการไอเจ็บคอ ระคายเคืองคอ มีเสลดหรือว่าไม่สบายคอ ไม่ว่าคุณจะเป็นโควิด หรือว่าหายโควิดมาแล้วเนี่ย อันที่หนึ่งที่คุณจะต้องทำเลยก็คือ คุณต้องดื่มน้ำให้ได้เยอะๆก่อน แล้วถ้าเกิดคุณระคายเคืองคอมากๆเลย คุณลองเอาเกลือมาใส่น้ำอุ่น แล้วก็บีบมะนาว แล้วก็ใส่น้ำผึ้งสักครึ่งถึง หนึ่ง ช้อนชา จะกลั้วคอก็ได้ หลีกเลี่ยงในช่วงนี้เนาะเรื่องของกาแฟชา หรือว่าเครื่องดื่มที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยขาดน้ำไปมากกว่าเดิม คุณลองหาเครื่องทำความชื้นในห้องนอนของคุณ ถ้าเกิดอากาศมันแห้งจนเกินไป มันไม่มีความชื้นเลย ทางเดินหายใจของเราก็จะสูญเสียละออง สูญเสียความชุ่มชื้น ก็จะทำให้มันเจ็บไอและคายเคืองได้มากขึ้น หรือนะครับเพื่อนๆอาจจะลองดื่ม น้ำผสมกับน้ำ เอ ซี วี เอ ซี วี เป็น Apple Cider Vinegar ดีมากๆ เลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ เลือกแบรนด์ที่ มี